สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยนะครับ ที่อำเภอกันตังนะครับ อำเภอกันตังจังหวัดตรัง กันตังเมืองสะอาด ธรรมชาติ ริมฝั่งน้ำสง่างามตำหนักจันทร์ พิพิธภัณฑ์พระยารัษฎาท่าเทียบเรือต่างประเทศ เขตกำเนิดยางพารานะครับ วันนี้นะครับมีทีมงานจักรยาน มีทีมงานจักรยานแวะมาเยี่ยมชมยางพาราต้นแรก วันนี้วันที่ 24 วันที่ 24 มีนาคม 2567 อากาศร้อนแต่ต้นยางยังสดชื่น และนี่ลักษณะของต้นยางพาราต้นแรก ที่เป็นที่รู้จักกันของคนทั่วไปว่าต้นแรกของประเทศไทยอยู่ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับมีลักษณะต้นนี้นะครับผมลองดูแล้วนะครับว่าประมาณผมไปโอบดูประมาณ2โอบของผมนะขึ้นไปข้างบนนะครับไปข้างบนเนี่ยตอนนี้เดือนมีนาคมนะครับขนาดเดือนมีนาคมเนี่ยใบยังเขียวชอุ่มนะครับค่อนข้างสมบูรณ์ดีนักนะครับสมบูรณ์ดีนะครับต้นยางก็สมบูรณ์นะครับที่จริงธรรมชาติต้นยางเนี่ยต้นยางพาราพอแก่ตัวเขาจะเกิดเป็นโพรงเป็นโพรงแล้วทีนี้ก็จะแตกยอดใหม่กิ่งใหม่ขึ้นมานะครับไม่เหมือนต้นไม้อื่นนะครับครับนี่ก็มีป้ายบอกว่ายางพาราต้นแรกของประเทศไทยภาษาอังกฤษบอกว่า the first para rubber tree of Thailand ถ้าเราไปกันตังเนี่ยจะอยู่ขวามือก่อนถึงตัวอำเภอกันตังนะครับต้นยางพาราต้นแรกจะอยู่ณตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูประวัติกันว่าโดยย่อๆว่าต้นยางพาราต้นแรกมีที่ไปที่มาอย่างไรครับสำหรับป้ายตรงนี้เขาบอกว่าประวัติยางพาราต้นแรกของประเทศไทยประวัติที่เขาเขียนมาเขาบอกว่ายางพารามีถิ่นกำเนิดแถบลุ่มน้ำอเมซอนประเทศบราซิลพระยาสกลสถานพิทักษ์หรือว่าคออยู่เกียรติณระนองหลานชายของพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนำเมล็ดยางพาราเข้ามาปลูกในเมืองตรังโดยปลูกไว้ที่บ้านพักเป็นสวนยางรุ่นแรกของประเทศไทยพระยารัษฎานุประดิษฐ์ส่งเสริมการปลูกยางพาราตัวอย่างขึ้นที่ตำบลช่องเชิญชวนเจ้านายและข้าราชการให้มาทำสวนยางที่เมืองตรังที่บ้านบางหมาก และตูลูลุต ปัจจุบันต้นยางพาราหนึ่งในส่วนแรก ยังคงอยู่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพราะทุกคนถือว่าเป็นยางพาราต้นแรกของประเทศไทย นะครับป้ายนี้เทศบาลเมืองกันตังก็จะทำขึ้นมา อ้าวทีนี้ประวัติศาสตร์ท่านพระยารัศดานุประดิษฐ์ เกี่ยวข้องกับยางพาราอย่างไร ก็ลองไป search หาดูก็แล้วกันนะครับ สอดคล้องกับ ป้ายที่เขาเขียนไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ยางพาราต้นแรกนี่อยู่ขวามือทางไปกันตังย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อยู่ติดกับ สหกรณ์ การเกษตร ของอำเภอกันตัง ผ่านมาขอแวะมาเยี่ยมนะครับ ขอบคุณครับ